จอยผมมัน drift ครับ คือมันไม่ได้ drift แบบ หรือ drift แบบ
What the fuck กูจะยืนแอคทำเหี้ยเฟเดียไอ้โง่
Controller Stick Drift ครับ คืออาการที่จอยเกม โดยเฉพาะก้านอนาล็อกพวกนี้จะขยับเองแม้คุณจะไม่ได้แตะต้องมันเลยก็ตาม พูดง่ายๆ คือมันมีผีมาคอยดันจอยคุณตลอดเวลา ซึ่งไม่รู้ว่าทำไปทำไมขอส่วนบุญมั้ง รูปร่างภายนอกมันก็ยังคงเป็นปกติ แต่ตอนที่คุณใช้งานมันจะเบ้แบบเนี้ย บางคนก็เบ้ไม่เหมือนกัน บางคนก็เบ้ซ้ายเบ้ขวา แม่งเบ้เหมือนเจียวเลย แล้วของผมเบ้ตรงไหนอะเหรอ แม่งเบ้หลัง ภาพที่เห็นคือสภาพของตัวผมที่มันเดินถอยหลังอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมไม่ซ่อมอ่ะ ใครบอกผมไม่ซ่อม ผมซ่อมทุกวัน ผมไปดูคลิปฝรั่งมา เขาบอกว่าให้เรากดอนาล็อก 30 ครั้งหมุนวนอีก 30 ครั้ง เพื่อเป็นการเอาฝุ่นที่อยู่ตรงแกนกลางออก make sense แถมไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ผมก็กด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 แล้วก็คลึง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 ไปทุกวัน กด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 คลึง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 4 เดือนแล้วทำไมต้องว่าเป็นข้างซ้ายด้วยวะ The Tetris Effect ครับ หากคุณกำลังจดจ่ออะไรเป็นเวลานานครับ อย่างเช่นเล่นเกมอย่างต่อเนื่อง แม้หลับตาแล้วก็ยังเห็นภาพในเกม หรือจดจ่อกับการทำอะไรเป็นเวลานาน ความคิดอาจจะฟุ้งซ่าน และอาจทำให้เกิดภาพหลอน ผมอาจจะฟุ้งซ่านแปลกไปหน่อยแต่ผมมีเหตุผลนะ คืองี้ วันนั้นเนี่ยผมออกไปหาพี่ชายไอทีของผมพี่บิว วิธีแก้จอย drift นี่มันใช้ได้จริงๆ ใช่ไหมพี่ ผมมาปรึกษาแก แต่ดูเหมือนว่าแกกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่พอดี ซึ่งหนึ่งในนั้นมีรุ่นพี่ที่ผมตั้งชื่อเล่นแกเอาไว้ว่าดาดาอยู่ แล้วในระหว่างที่ผมปรึกษาพี่บิว ดาดาก็มาฟังวิธีแก้จอย drift แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พี่บิว ถ้าเกิดผมแก้จอย drift ด้วยการคลึงไปคลึงมา แล้วถ้าเกิดมันแข็งขึ้นมา ผมต้องทำยังไง ดาดาผมเป็นคนตลกครับ และดูเหมือนทุกคนจะฮากับมุก 18 บวกของแกเป็นอย่างดี มีแต่ผมที่ขำแห้งๆ และไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ get มุกนะ ผม get มุกเป็นอย่างดี แต่เพราะว่าต่อจากนี้ผมก็จะมองไอ้จอยแกที่ไม่เหมือนเดิมผมว่าการที่เราต้องมานั่งกดกดกดคลึงคลึงคลึงอย่างนี้ตลอดทั้งวันเนี่ย ผมว่า feeling มันก็แปลกๆแล้วนะ ยิ่งบอกว่าท่าทางเหมือนคลึงหัวอีกไอ้เอ้ยคุณฟังมันฝังใจนะ นี่ผมกำลังซ่อมจอย หรือผมกำลังใช้มันมาเป็น sex toy วะเนี่ย เกี่ยวหัวนมฉันสิ สุดท้ายมันก็ไม่หายสักทีครับ
แม่จ๋าหนูแต่งงานไม่ได้แล้ว
แต่ผมก็ไม่ซ่อมมันหรอกนะ ไม่เอาอ่ะ ผมไม่อยากใช้เงิน มันเปลืองตังค์ตอนเด็กๆ ผู้ใหญ่รอบตัวผมมักจะสอนผมในเรื่องการใช้เงินเสมอ
อย่าไปร้านเกมลูกที่บ้านก็มีเกมเล่น อย่าไปซื้อลูกที่บ้านก็มีของเล่น
ก็เลยติดเป็นนิสัย ถ้าอะไรไม่สำคัญจริงๆ ผมก็ไม่ใช้เงินหรอก ยิ่งซ่อมแพงยิ่งไม่ยากเลยทำไมมันแพงอย่างนี้วะ แล้วในระหว่าง4 เดือนนั้น ผมอยู่กับมันได้ยังไง การที่ผมจะไปคุยกับคนอื่นครับ ผมจะต้องล็อกตัวละครตัวเองเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องถอยหลังออกไปที่ไหน ก็ GoLoco ครับ เป็น add-on ส่วนเสริมที่ช่วยทำให้คุณนั้นสามารถใช้ท่าทางอวตารได้มากขึ้น ซึ่งคุณจะต้องไปโหลดจากข้างนอกเอานะ ผมไม่สอนมันยาว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปคุยกับใครตลอดเวลาแล้วล่ะก็แม่งโคตรลำบาก bye bye ครับ เอาละต้องไปคุยกับใครต่อดี ยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอแล้วก็โอ้โหสุดมันเลยพะยะค่ะเหมือนผมจะต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงตลอดเวลามันจะดันถอย เฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกผมก็คิดว่าผมก็เอาอยู่นะ แต่อาจจะยังนะก็เลยตัดใจ ไปถามเพื่อนดีกว่าจอยมัน drift บ้ามันต้องแก้ยังไงอะบาโบเพื่อนผมก็บอกว่า
ใช้ปั๊มลมไงตะหลิว
เฮ้คืออะไรเติมลมให้มันเนาะ
ตะหลิวก็แค่ใช้แรงดันลมในการปัดเศษฝุ่นออกจากแกนอนาล็อก
อ๋อผมไม่มีเครื่องพ่นลมเป็นของตัวเองก็เลยต้องไปหาร้านเติมลมยางครับ ลุงครับผมขอพ่นลมหน่อยได้ไหมฮะ โอ้เอาเลยหนุ่ม ได้เลยค่ะฟู
ก็ลุงน่ารักหนูเลยต้องรักลุง
ทำไมแม่งมีแต่มุกเกย์วะ เฮ้ยพอได้แล้วเป่าลมปกติสิ่งที่เพื่อนผมบอกก็คือต้องยิงลมมันเข้าไปในทุกช่องที่มี ผมใช้เวลาสักพักจนคิดว่าน่าจะโอเคละผมรู้สึกมั่นใจ ว่ามันต้องหายดีอย่างแน่นอนรีบเข้าบ้านมาเปิด VR ยกจอยขึ้นปุ๊บ แม่งหนักกว่าเดิมอีกสารยำพี่บิว help me และนี่คือพี่ชายของผมครับ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ป.โทสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล พูดแม่ง10 กว่าเทปกูไม่ใส่อีกแล้วสคริปต์แบบนี้เนี่ย แกบอกให้ใช้ Electrical Contact Cleaner ฉีดเข้าไปที่แกนอนาล็อกครับ ต้องซื้อหรอ ก็ได้ ซื้อที่ไหนอ่ะ
สาเหตุหลักๆเนี่ยคือฝุ่นมันเข้าไปอยู่ในก้านอนาล็อกเนาะจริงๆเราต้องทำความสะอาดมันโอเคเพราะงั้นเราต้องมีตัวช่วย contact cleaner โอเคอย่าหาอะไรผิดแล้วก็จอยระเบิดเอานะหนุ่มเพราะงั้นใช้ดีๆด้วยล่ะโชคดีหนุ่ม
เจอแล้วกระป๋องหนึ่ง80 กว่าบาทจากนั้นผมก็รีบกลับบ้านเลยเพื่อที่จะได้เตรียมตัวฉีดจอย แล้วมันฉีดตรงไหนวะ
All right. So if this is the first time you try it,
เริ่มจากดึงฝาที่ใส่ถ่านออกครับและแกะถ่านออกก่อนนะจากนั้นเราค่อยๆแงะที่ครอบดำๆนี่ออกมาแต่ถ้าคุณไม่เคยแกะมันออกมาเลยเนี่ยนี่อาจจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเพราะฝาครอบพวกนี้จะมีกาวดำๆครับคอยยึดติดตัวที่ครอบกับตัวจอ controller เอาไว้ที่มันยากก็คือแม่งแน่นชิบหายเลยแงะจนเล็บแตกแม่งง้างออกมาได้นิดเดียวบ้าเอ้ยบิวช่วยด้วย
ใช้หลอดดีหลิว
คือเป่าใช่ไหมให้กาวมันออกใช่ไหมพี่แบบเป่า เอาหลอดข้างตัวมาหนึ่งอันครับรีดมันให้เนียบที่สุดแล้วค่อยๆลูดกาวจากด้านข้างออกมาและจากนั้นเราก็ค่อยๆง้างครับใช้เล็บง้างทีละนิดทีละนิดทีละนิดแทนเปิดออกแล้วคุณจะเห็นแผงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับต่อไปคือเราต้องดึงจุกอนาล็อกออกมา จากนั้นให้ลุงไนท์ถือไว้ก่อนก็ได้ฮะ เดี๋ยวจุกมันหาย คุณจะเห็นแกนมันและก็สปริงของมันครับ ซึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมัน ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็ได้เวลาใช้ของที่คุณซื้อมาแล้วครับ ฉีดมันเข้าไป มันต้องฉีดเท่าไหร่วะ
คุณจะต้องฉีดมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ กดหัวเบาๆ2 ทีอย่าให้มันท่วมเด้อ
พี่บิวเขาบอกให้ฉีดน้อยๆอ่ะ
อ่ะหลิวลูกฉีดแม่งไปเถอะอย่าไปเชื่อฝรั่งมากเลย
อ๋อเจ้าเอ๋ยอยู่ดีๆกูมาอยู่ในยุคกรุงศรีที่เขาไม่เชื่อฝรั่งกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อีกฝ่ายบอกว่าอย่าให้ท่วม อีกฝ่ายก็บอกว่าจงฉีดให้ท่วมเถิดหนอ โอ้ยช่างลำบากใจยิ่งนัก แต่กระนั้นข้าก็มิได้สะทกสะท้านดอก ฉะนั้น อยู่แม่งตรงกลางเนี่ยแหละ ฉีดไม่มากไม่น้อยไป ทั้งสองคนจะได้ไม่น้อยใจ ฉีดเสร็จปุ๊บก็ขยับอนาล็อกให้ทั่วๆครับวนไปเรื่อยๆครับ fun fact ครับ ในระหว่างที่คุณรอแล้วคุณไม่มีอะไรทำครับ คุณแค่ทำการขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา BA start คุณจะเสียเวลาดูคลิปผมอีก5วิครับ ขอโทษครับ จากนั้นเขาก็บอกว่า ทิ้งมันให้แห้ง2 นาทีครับ
เออปล่อยทิ้งแม่งไปเลย
อ่ะเอาอีกละ ไอ้สองคนนี้ชอบทะเลาะกันจังเลย
แต่รอบนี้ผมเชื่อพี่ชายผมครับ ทิ้งมันให้แห้งสนิท ดูปลอดภัยกว่า ผมก็ทิ้งมันไว้1 ชั่วโมงครับ ถึงเวลาประกอบครับ ผมรีบเปิด VR เลย และเวลาสำคัญก็มาถึงครับ ฮึบ ชีสไม่ drift แล้ว ไม่ drift แล้ว ไม่ drift แล้ว ในที่สุดก็หายดี
ป้าเอ้ยผมลืมไปแล้วว่าการยืนเฉยๆมันเป็นยังไง
โอ้ยดีใจ วู้ฮู้ไม่ drift แล้ว ไม่ drift สวัสดีครับ ผมตะหลิว TurnerBell ครับ เรื่องจอยไม่ต้องห่วงครับ ผมฉีดอีกรอบหนึ่งตอนนี้มันหายสนิทแล้วฮะ <laughs> เป็นไงบ้าง ชอบวิธีการนำเสนอแบบใหม่ไหมฮะ สวัสดีคนดูหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ส่วนคนเก่าก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมนี่ไปพักร้อนมาครับ ก็เลยหายไปนานนิดนึง นี่ก็ละขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนช่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณพี่บิว ขอบคุณคุณบันนี่บู ขอบคุณคุณเคออสด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ยังคอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด ขอบคุณสมาชิกเก่าๆทุกคนที่เคยสนับสนุนช่องกันมาด้วยนะครับ แม้ผมอยากจะอ่านชื่อทุกคนก็ตามแต่ชื่อมันถูกลบไปหมดแล้วผมไม่น่าใจ ผมมีไฟในการกลับมาทำช่องแล้วครับทุกคน เพราะงั้นหลังจากนี้จะทำคลิปที่มีคุณภาพดีแล้วก็ทำให้ถี่กว่านี้นะครับ <laughs> สัญญาครับ แต่ไม่สาบานนะ เดี๋ยวตายฟรีขอบคุณครับ เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย